ออฟเตดโทรมาเยี่ยมผู้ป่วยปลายไปริโอครับ เมื่อกี้ออฟเตดบอกว่า พี่เคยสัมผัสไหมระหว่างหน้าประตูเพราะว่าตอนเวลาเราออกไปรับของ ออกไปรับของอยู่ตรง เวลารับข้าวรับยาใช่ไหมเราจะเอาแค่มือหยิบออกจากประตู เอาแค่มือไปหยิบของเข้ามา ออฟเตดบอกว่าตอนเช้าที่ผมได้ก้าวขาออกจากประตู คือแบบมันหลุดมาจากโลกหนึ่ง แล้วก็คิดภาพตามมันเนาะ ว่าเราไปเจอแสงแดดเราไปเจอแสงไฟ ข้างนอกแล้วอีกไม่กี่วันเราจะรู้สึกยังไง โอ้โห แค่เดินก้าวขาออกจากประตูเนี่ย เราต้องรอดูกันครับว่าวันที่ เราได้กลับบ้านเราจะรู้สึกยังไง ตื่นเต้นเนาะ เอามันมาบิวจริงๆ มันดีใจจริงๆไอ้ออฟก็บอกไว้ว่ามันดีใจจริงๆนะพี่ ผมนั่งอยู่บนรถประมาณสิบนาทีหรอก ผมยังไม่ขับออกไปผมนั่งอยู่แค่บนรถเนาะ แล้วอยู่กว่า แล้วตอนถึงบ้านผมก็นั่งอยู่ในรถอีกนั่งมองบรรยากาศรอบๆ จริงคุณปายถึงบ้านเนี่ยอาการเดียวกับคุณออฟเลย <laughs> ไงไอ้ออฟมันมาแล้วไอ้ออฟมันมาแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้นครับรอวันได้ออกเหมือนกัน รอวันออกจากหน้าประตูห้องเนี่ยก่อน